สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะใครที่ รอเลขวิ่งนะคะสมมติว่าถ้าเอาสมมติเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเลขของเพจกองฉลากอะใช่ไหมเขาให้มาสมมติมี5กับ8อย่างเงี้ยแล้ว คุณจ๋าคิดว่าจะเอาตัวไหนใส่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นะคะมาเอาใจสายวิ่งก่อน ถ้าใครชอบเลขตัวเดียวนะคะ ก็จัดในวันนี้นะคะ ก็คือจ๋าจะรวบรวมแต่ละเจ้ามาให้ แล้วถ้าสมมติว่าเขาให้เด่น สมมติว่าเด่น5มา และตัวไหนที่จะน่าจับมาใส่กับ5อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะจัดให้ในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าชุดไหนที่โดนใจก็จัดได้ ถ้าชุดไหนยังไม่โดนใจอะไรเงี้ยก็ ดูไว้ก่อนนะคะ จดไว้นะคะ จดเอาไว้ก่อนนะคะว่า มันน่าจะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะวันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศป่าๆหน่อย แล้วก็นะคะ ใครที่บอกว่า คุณจ๋าหายไปไหนมาอะไรเงี้ยไม่เห็นลงคลิปเลย จ๋าขอฝากเพื่อนๆนะคะ ให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ไม่กดกระดิ่ง ตอนนี้นะคะทาง YouTube เนาะเขาไม่ได้ว่าแจ้งเตือนในทุกๆคลิปใช่ไหมก็เลยเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะพลาดคลิปที่จะให้เน้นๆที่ให้ตัวเดียวไป แล้วก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับนะคะ แล้วก็ดูตัวเลขที่จ๋าจับให้นะคะ จับให้คู่กับเลขวิ่งนะคะ ชุดเดียวว่าน่าจะเป็นไหมเดี๋ยวก็ไปดูกันเดี๋ยวมาสรุปให้นะคะ ค่ะสำหรับนะคะเลขนี้เนาะงวดที่ผ่านมานะคะ ให้บนตัวเดียว2โดยแอดหนุ่มนะคะ แต่นะคะว่า เลขบนนะคะมาชุด2 2เนาะ4 2 2นั่นเอง มันก็เลยแต่ก็เข้านะคะ ถือว่าเข้าใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นของแอดหนุ่มเช่นกันนะคะ ให้บนตัวเดียว แล้วถ้าให้7มาบนนะคะ ถ้าเป็นจ๋านะคะจ๋าจะเชียร์ให้792นะ792ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบไหมนะคะ เพราะว่าจ๋าจับให้แต่ละชุดแต่ละตัวนะคะ แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบแค่นั้นนะคะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้ ถ้าหากนะคะงวดที่แล้วมา2นะงวดนี้ให้0แล้วถ้า0จับล่ะนะคะอาจจะให้เป็น07นะคะ53กับ70เพราะอะไรนะคะ หลัก10หน่วยนะคะ ก็คือว่าได้มาทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ต่อมานะคะแอดสอเมืองชายนะคะ หน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างให้มา5ให้มา5นะคะ เชียร์3เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น3 5นะคะ3หลัก10เนาะก็อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆชอบเนาะแต่ความจริงสอเมืองชัยก็ให้3 5เช่นกัน แอดเมษาวิ่งบนล่างนะคะให้1กับ8นะคะให้1กับ8จ๋าก็ยังคงเชียร์14กับ84จะมาจริงไหมอันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูนะคะ ต่อมานะคะแอดเมษาเช่นกันเด่นล่างล่างให้1มานะคะก็จะเอาเป็น18นะคะ18กับ76นะคะ18กับ76แต่ถ้าติด14ไว้ทั้งล่างและบนก็จะดีนะคะ ต่อมานะคะแอดเมษาให้เช่นกันอันนี้จะเป็นตัวบนนะคะบนจ๋าก็ยังคงเน้นเป็น41นะคะกับ92นะคะ41กับ92อันนี้จะเป็นชุดบนแยกออกมานะคะแยกออกมา ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดเอาไว้ได้ต่อมานะคะชุดนี้โดยอาจารย์เต๋านะคะหวยรัฐนะคะ ทั้งหมดนะคะบนนะคะให้มา7ถ้าให้มา7เนาะตัวบนนะคะอาจารย์ก็จับมาให้แล้วแต่จ๋ายังคงชอบนะคะ72กับ73นะคะ72กับ73ต่อมานะคะเลขชุดนี้หารัดไว้นะคะให้วิ่งล่างมา5ถ้า5มาก็5335ก็จัดไปเลยนะคะ5335ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะเพราะจับมาให้แล้ว ต่อมานะคะเลขนี้เพจเลขประมูลกองฉลากงวดนี้นะคะ8ยังอยู่สำหรับนักวิ่ง5แล้วได้ตังค์นะคะวิ่ง5แล้วได้ตังค์โดยแอนหนุ่มเชียงใหม่8จ๋าเชียร์84นะ5ก็เป็น59กับ53เช่นเดิมนะคะ ต่อมานะคะเลขนี้นะโดยแพนแพนพารวยนะคะแพนแพนพารวยนะสายวิ่งวิ่ง2กับ8นะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์84 85 29 92เพื่อนๆชอบไหมชอบก็จัดนะคะเพราะว่าจ๋าก็ให้แค่แนวทางนะคะจับให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ต่อมาล่างนะคะเลขชุดนี้เม็ดเดียว17นะคะถ้าเลขตัวเดียวจริงๆก็จะเป็นเลข1เลข5แล้วก็เลข7แต่ถ้าเม็ดเดียวเลยก็17นะคะลอง57 51กับ11นะคะอันนี้จัดให้มานะ ต่อมานะคะเลขนี้นะโดยละเด่นนะคะแอดละเด่นบนนะคะวิ่งบนมาตัวนะมี9กับ0ใช่ไหมถ้า9จ๋าก็ให้2นะคะ0จ๋าก็ให้7อันนี้นะคะเพื่อนๆชอบก็จัดได้นะคะโดยละเด่นนะคะประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์ต่อมานะคะเลขนี้นะคะวิ่งล่างมาตัวเช่นกัน1กับ5นะคะโดยละเด่นนะคะ ให้มา1กับ5จ๋าก็เชียร์14กับ53เช่นเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะชอบก็จัดได้นะ ต่อมาเลขนี้นะคะจะเป็นของแอดละเด่นเช่นกันแต่จะเป็นหลักหน่วยนะคะถ้าเป็นหลักหน่วยนะคะให้4มาจ๋าเชียร์14ให้5มานะจ๋าเชียร์35ให้6มาจ๋าเชียร์76และให้7มาจ๋าก็ยังคงเชียร์67นะคะมันก็จะเป็นแค่3ชุดใช่ไหม แค่นั้น ถุงทองนะคะเลขถุงทองนะวันนี้นะคะให้ล่างนะคะให้0นะคะ04แถม07เข้าไปนะคะเพราะอะไรน่าลุ้นไง ถ้าน่าลุ้นก็เอาไปหาลุ้นกันดูก่อนนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะเลขนี้นะล่างตัวเดียว5คู่ชุดเด่นนะคะ1 5 3 5 9 5แต่ถ้าเน้นเนาะเน้น15นะคะผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าก็ให้มาก่อนอยู่แล้วนะคะอยู่ที่เพื่อนๆจะชอบไหมนะ แล้วต่อมานะคะเลขนี้สูตรนะคะ แสนนะคะร้อยสิบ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 หน่วย4นะคะก็คงเป็นนะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ7กับ8ถ้า7กับ8นะจ๋าก็กำหนดมาให้แล้วก็เพื่อนๆชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะคะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้ โดย TWC หลายท่านถามมานะคะให้มานะคะเด่น5เนาะวิ่ง5นะคะก็ตามนี้เลยนะคะตัวเด่น53 51กับ58นะคะอันเนี้ยก็ให้เพื่อนๆนะจัดติดเอาไว้นะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้วิ่งบนฟัดทะลุนะคะ ฟัดทะลุโลกไปเลย5นะคะให้5มานะดังนั้นนะคะถ้าให้จัด5มาก็จะเป็น51กับ53นะคะ51กับ53 2ชุดเนาะ เด่น5ต่อมานะคะTWC เช่นกันถ้านะคะดับล่างเอ้าถ้าดับล่างนะคะ6ไม่มานะอันนี้นะคะก็คือว่าเอาเลขดับมาฝากนะคะเผื่อว่า เพื่อนๆจะเอาไปหาเสี่ยงโชคนะแล้วถ้าหากชอบ6นะคะก็ดูไว้ดับนะคะแต่เราไม่รู้หรอกว่าจะออกไม่ออกเนาะแต่เราก็ดูเอาไว้ก่อนสายวิ่งทหารนะคะวิ่ง0 6ล้านนะคะก็ดูนะคะถ้า0มาจะเชียร์60กับ07นะคะเชียร์2ตัวเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดได้ สายทหารชุดนี้นะคะวิ่ง5นะวิ่ง5นะจ๋าก็จะเชียร์53กับ59เนาะ53กับ59ก็เลขนะคะเป็นเลขที่สวยด้วยนะคะสวยด้วยเนาะแต่ถ้า5อีก1ตัวนั่นก็คือ51ก็ดีเลยนะคะกันไว้เนาะ แม่น้ำหนึ่งนะคะงวดนี้แม่น้ำหนึ่งนะคะวิ่ง1กับ0นะฟัน1นะคะ3ตัวนะคะ1 3 0 2ตัวนะคะ7 8 1 3 1 0 3 0เน้น78กับ1310นะคะ มาวิ่งนะคะมาวิ่งวันนี้นะคะวิ่งบนนะคะ6กับ7วิ่งล่าง8กับ9นะ197เนี่ยตัดด้วยแล้วก็กลับด้วยนะ9779นะคะ57 56นะคะจะเป็นบนนะ59 29จะเป็นล่างอันนี้ก็ถ้าใครเป็น FC มาวิ่งก็ลองจัดดูนะต่อมานะคะ คนโคราชนะคะงวดวันที่1นะให้6กับ7มาก็6776นะคะให้2กับ3มา2332เนาะจะชอบแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังไงนะคะถ้าเป็น0กับ2ก็ยังเชียร์07กับ29อยู่เช่นกันนะคะก็ชอบก็จัดนะคะลองติดเอาไว้นะไม่เสียหายกันนะคะ อาจารย์เพชรไพลินนะคะเด่นบน6นะถ้า6มา6มาจะใส่67กับ68ไปเลยนะคะแต่ถ้าตัวกำหนดมาจริงๆก็จะเป็น066นะก็จะมี66ด้วยนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะคะวิ่ง6 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้กลับแล้วนะคะก็ แก่นสัญจรนะคะก็ให้มา4ถ้า4นะคะก็จะมี84กับ64แต่ถ้าชอบเนาะก็จะคงเป็น4114นะคะอันนี้ก็ยังคงชอบอยู่เช่นกัน เพื่อนๆก็จัดได้นะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้นะดูชัดๆนะคะใบที่พี่ตัดต่อเองเก็บสถิติเองงวดนี้1น่าจะมาจะอยู่ใน3ตัวบนนะคะถ้ามันไม่หลุดความจริงถ้าตัดต่อหลายใบแต่พี่ชอบนะคะใบนี้มันวิ่งดีถ้าไม่หลุดนะคะงวดที่แล้ว422นะคะงวดนี้วิ่ง1ก็อย่าลืม114นะ นะคะบนตัวเดียว10หรือ100ก็ได้นะคะ10หรือ100ก็ได้แต่ว่าจะเอาแค่ว่า เอาชุดนี้ไปเลยนะคะ9298ไปเลยนะคะจะอยู่หลักไหนก็ช่างนะคะเอาหลักนี้เลยนะคะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะชุดนี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะมาตัว5มา ถ้า5มาให้มา2ชุด57กับ53ก็เชียร์ไปเลย57 53นะคะเผื่อว่าจะ บังเอิญนะบังเอิญถ้าถูกแล้ว ยิ้มเลยนะคะยิ้มยิ้มนะคะ ชุดนี้ถุงทองถุงเงินนะคะถุงทองไปแล้วเนาะเอาถุงเงินก่อน <laughs> ผิดพลาดนะคะ6มาล่างนะถ้า6มาล่างนะคะก็เชียร์6776นะคะหลายท่านนะเกือบเลยเกือบทั้งประเทศนะคะคิดว่า6776จะมายังไงก็เอาไว้ลุ้นนะ ชุดนอนมานะคะบนนอนมาถ้า5 6 7มา5ก็จะให้53นะ6ก็67นะคะ7ก็76นั่นเองเลขมาบนนะคะตีน้อยนะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเลขที่จะรวมมาโดยเลขวิ่งถ้ามีตัวเลขผสมมาจะจัดให้นะคะเดี๋ยวมาฟังจ๋าต่อเลยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดูต้นฉบับไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตัวที่จ๋าจับให้นะคะ ยังไงนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆน่ะเอาไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งนะคะ รัฐบาลก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะเราไม่ได้บังคับหรือว่าต้องออกอะไรเราไม่ได้บอกงี้ใช่ไหมดังนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สุดท้ายนี้นะคะจ๋าขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยทั้งที่เข้ามาใหม่แล้วก็ FC ต่างประเทศแล้วก็ FC ที่รักจ๋ามายาวนานเลยจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวแถวเพชรบูรณ์ก็ทักมาหากันได้นะคะ ทักมาทางเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจได้นะคะ ตอนนี้นะคะที่เที่ยวเยอะนะที่เที่ยวเยอะก็ใกล้สงกรานต์แล้ว ถ้าใครกลับมาบ้านเนาะอยากมาหาอะไรเงี้ยก็มาได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมีที่รับรองแบบหรูๆเนาะก็คนบ้านๆนะคะ ก็ยังไงก็ มาทานข้าวด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะ ได้ลงคลิปเลยโปรโมทว่า FC จ๋ามาทานข้าวอะไรเงี้ยโอ้ไม่ค่อยมี FC มากินข้าวด้วยไม่มีเลยแหละนะคะส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆกันนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนาะ ถูกหวยแล้วก็มีเงินเที่ยวสงกรานต์นะคะ สงกรานต์นี้ก็ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ